สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเมย์ก็จะพาเพื่อนๆมาพบกับสุนัขนะคะ ตัวที่ได้รับรางวัล Best in Show ในงาน Thailand International Dog Show สองพันสิบสี่ ค่ะ ค่ะ ซึ่งสุนัขตัวนี้นะคะเป็นสุนัขสายพันธุ์ไซบีเรียนนะคะ มีชื่อว่า Seeker เขาได้รับตำแหน่งมากมายและได้รับรางวัลต่างๆ มากมายนะคะ ตำแหน่ง Champion Multiple Best in Show Best in Specialty Show Grand American Canada Luxembourg Netherlands Grand Thailand Champion Seeker นะคะก็เกิดที่ประเทศแคนาดา มาอยู่เมืองไทยเมื่อเดือนตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งงานแรกที่มาก็ได้คว้ารางวัลถ้วยพระราชทานมาด้วยกันถึง สอง ใบ และงานล่าสุดนะคะที่เมืองทองธานีที่ผ่านมาเขาได้รับรางวัลใหญ่ที่สุดของงานก็คือ Best in Show นั่นเอง ค่ะและในวันนี้นะคะเมย์ก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณส้มณัชชาอินทุการนะคะซึ่งเป็นผู้ดูแลเจ้า Seeker อยู่ในขณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันเลยค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ เจ้า Seeker นี่เกิดในประเทศไหนแล้วพ่อแม่ของเขาเป็นใครยังไง
Seeker เกิดที่ประเทศแคนาดาค่ะ พ่อของ Seeker ชื่อคาร์เตอร์ค่ะ เป็นอันดับหนึ่งของประเทศอเมริกาค่ะ แล้วก็แม่ของ
อ๋อ
Seeker ชื่อไอฟ็อกค่ะ เป็นตัวเมียอันดับหนึ่งของประเทศแคนาดาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปีที่แล้วค่ะ พี่น้องของเจ้า Seeker ค่ะ พี่น้องคอกเดียวกันเลยค่ะ ชื่อฟิซซี่ ก็ได้เป็นไซบีเรียนอันดับหนึ่งของอเมริกาเหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณส้มก็ดูแลเจ้า Seeker อยู่ใช่ไหมคะ ทีนี้เจ้าของของเจ้า Seeker นี่เป็นใครอะคะ
เอ่อเจ้าของของเจ้า Seeker นะคะ เป็นอาส้มกับเพื่อนอาค่ะ อาส้มชื่อสุภกรมหาดำรงกุลค่ะ
อืม
เป็นเจ้าของคอกไวเวิร์นค่ะ แล้วก็อีกคนนึงค่ะ ชื่อมีนธเนศวานิชค่ะ เป็นเจ้าของคอกทิมเบอร์วูฟค่ะ
อืมค่ะ คุณส้มมี plan ที่จะส่งเจ้า Seeker ประกวดในงานไหนยังไงในอนาคตมั่งคะ
เอ่อปีนี้ก็คงลงทุกงานนะคะ เพราะเจ้า Seeker จะต้องทำอันดับในประเทศไทยอยู่อะค่ะ งานหน้าคงเป็นที่เซ็นทรัลบางนาค่ะ
อืม
ยี่สิบสาม
ค่ะ
ยี่สิบสี่ สิงหาค่ะ
ค่ะ คุณส้มได้วางแผนเรื่องการ breed สุนัขอ่าเจ้า Seeker ไว้ไหมคะแล้วหรือเขามีทายาทแล้วไหมคะ
เออ Seeker ที่ breed ของที่บ้านจะมีหนึ่งคอกค่ะ แล้วก็มีของลูกค้าที่มาอีกค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าของที่บ้านเนี่ยค่ะ ตอนนี้ได้คัดหนึ่งตัวค่ะ ตัวที่ดีที่สุดในคอกค่ะ ส่งไปอเมริกาแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่อเมริกาแล้ว
อ๋อ ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลสุนัขสายพันธุ์นี้มีอะไรที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษไหมคะแตกต่างจากสุนัขสายพันธุ์อื่นไหม
เอ่อดูแลเป็นพิเศษต้องเรื่องขนเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นสุนัขขนสองชั้นค่ะ
ค่ะ
ต้องเหมือนอย่านอนในที่ชื้น
อืม
อาบน้ำก็ต้องอาบให้แห้งอะค่ะ เพราะว่าถ้ามีปัญหาขนชื้นขึ้นมาอาจจะแดงหรือเป็นโรคผิวหนังได้ง่ายอะค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นหมาประกวดอย่างส้มเนี่ย เจ้าซิกก็ต้องออกกำลังกายค่ะ วิ่งจักรยานกับเขา แล้วก็ต้อง train เขาก่อนประกวดด้วยอะค่ะ
อืม คุณส้มมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่อยากจะเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์นี้ไหมคะ
สุนัขสายพันธุ์นี้เขาเป็น hyper อะค่ะ คือพลังงานล้นมาก
ค่ะ
คุณต้องถ้ามีพื้นที่อะค่ะ คุณก็ต้องมีเวลาพาเขาออกไปออกกำลังกาย แล้วก็อย่างที่ส้มพูดไปแล้วว่าสุนัขสายพันธุ์นี้สำคัญเรื่องขนเลย
อืม ค่ะ
คือคุณต้องดูแลอย่าให้เขานอนที่เปียกที่ชื้น บางคนเข้าใจผิดว่าต้องให้ไซบีเรียนเล่นน้ำ
อืม
แต่มันก็จะมีข้อเสียตามมาค่ะ
อื ม
เรื่องขน จะแดง จะเหลือง จะเป็นโรคผิวหนังค่ะ ก็ต้องดูแลให้ดี ต้องเป่าให้แห้งด้วยค่ะ ถ้าเกิดปล่อยให้เขาเล่นน้ำแล้วอะค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับช่องทางการติดต่อถ้าเกิดผู้ที่สนใจอยากจะติดต่อคุณส้มนี่สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
เอ่อ ตอนนี้นะคะก็จะมีเว็บไซต์ของทางคอกอะค่ะ เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ไวเวิร์นไซบีเรียน ดอท คอม ค่ะ แล้วก็เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง ค่ะ เป็นเบอร์ของอาส้ม แล้วก็เบอร์ส้มจะเป็น ศูนย์ แปด แปด เก้า สาม สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า ค่ะ อันนี้เป็นเบอร์ส้มเองค่ะ
ค่ะก็สำหรับในวันนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณคุณส้มมากนะคะที่ให้เราได้ชมสุนัขสวยๆกันค่ะวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มีรางวัล Best in Show มากที่สุดถึง หก Best in Show ครับได้แก่ Siberian Husky ที่ชื่อว่า Seeker มิสเตอร์จิมเจ้าของขอเรียนเชิญคุณแม่ตานะครับ คุณบิ๊กขอเชิญครับ ตั้มตั้มช่วยถ่ายให้บ้างเลย ท่านนายกทำมานะครับแล้วก็ลงนะครับถึงตำแหน่ง